สูง่ายๆมันก่อนเด็กน้อยพูดทีหลัง เออนี่นี่ก็บุมีเขากล้วยปีนี้ กล้วยสุกไม่ทัน
นี้ คือมันยังอยู่เชียงบากอะไร
นะฮือฮือฮือเอา
มัดไปตั้งก่อนเหรอ
เอานี่มามานี่มานี่
โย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 
อ่าอยู่ดีมีแหงเด้อมึงแดงไง
คำคูณเด้ออีหล่าเด้อถ้าเดี๋ยวขึ้นได้บาทนี่นะเอาลูกเอาเต้าออกมาอีได้
คำคุณเด้อ ได้ ได้อยู่ในแรง เดือนสามแม่สามคำปีนิ่งมีเท่านึงก็ได้
พ่อค้ามาเห็นก็มีแต่คนมัก
อืม
อืม มักเขาเป็นราคายังไปขายแม่นเนาะคนเอาคนสาว
มีแต่คนเล็กไหล เอา
มันเป็นราคา ปล่อยเขา ไม่ยังนะวนมานี่
เออ
โอ้ มาน้ำหอมนี่เร็วเอานี่เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อมึงนะ
อืม
เอาข้าวต้มเอาเอาข้าวต้มให้มันมีหรือเปล่าข้าวต้ม
เอาน้ำหอมเอาซุ่มนี่นะ นั่นนะ
เอานี่ นี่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 นะ
เพิ่นนี่มากได้อันนี้นะ
เฮ้ยมันสุดยอด
พี่มาพี่มาพี่มาให้
มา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 
น้อยพี่
<coughs> นะ บุมีกล้วยซุกปีนี้
ซุ่มน้อยนั่นนะเอาสลิดเอาซุ่มน้ำหอมเอา
เดี๋ยว
โยโยโยเออ
<coughs>
นั่นแหละโย
มานี่มา กินยังบ่นี่มานี่ ฮะกินเร็วนี่น้ำหอมนี่ มามามา นี่ถุงเงินนี่ อืม สามค่ำเดือนสามสู เป็นได้ลูกมึงปีใหม่ปีใหม่มาโอ้
นี่ น้องปีใหม
ยคุณน่ะคุณลายแท้
่
อ่าเอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อมะลิจำปาจำปีก็ได้ ปีใหม่ไม่สามค่ำเดือนสาม ผู้เอาเข้าขวัญสูนั่นละ อย่าเจ็บอย่าใคร
นี่มัดก่อนบ่เท่าเอ้ยตัวนั้นนะ โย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 
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งจับเสื้อผู้หนึ่งจับเสื้อไว้ มานี่ปีใหม่มา
โย
มัดแขนให้มัดแขน
โอ้แข็งแรงกันนะคุณนะ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
หาวดองดองมา อย่าขี้ดื้ออย่าแหมึงนะ เป็น
มันหูหู
เออให้หูหูเนี่ยแม่เหเบิ่ง
มันกินอยู่บ่ปั้นข้าวเพิ่นนี่นะ
คำให้คูณ
กินกินกิน ซุมหมูเขา
โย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 อีหล่าโย
มันแคะมือมัน
ได้เตาได้แบบ
มามาปีใหม่มานี่เร็วมา โอ้คนตาขึ้นไหลแต่ว่า เฮ้ เอานี่น้ำบุน้ำหอมนี่อยู่ดีไม่แห้งมึงนะ กินพุ่นนะ
ไปโอ้โหอีคำอีคูณโห
ซักกระดองเออ
เอ้ามันหยังมาเด้
หนู
โอ้
เอ็ดน้ำหนูนั่นแหละซุ่มนั่นนะ ตู้เสื้อไว้
มัดไว้ก่อนนะซาดมัดนะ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 โย
ย่อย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 
เสื้อจนกิ้วเลยเหยียบไหล ถุงเงินได้เป็นแม่แรงเด้อโตเด้อบัดนี้เด้ออยู่อยู่อยู่ล่ะโยบ่ขาย
บ่ให้ขายดอกเอาไว้เลี้ยงไว้ อยู่นี่แหละอยู่ให้อยู่หน้านี่แหละ
คำให้คูณเดือดสามออกมาสามคำ
อย่าเจ็บอย่าไข้
เพิ่นนี่มักให้ได้ก่อน
เป็นแม่โคน ไม่แรง
เอา
อืมอย่าดื้อ
มักให้ได้
กินข้าวขวัญ
เขากล้วยกินเมื่อละซุมนี่นะของมักเขา
รีเธอได้แม่น้ำหอม
สิลิสหนึ่งแล้ว มันละแหเอาเนี่ยเอาเนี่ยนี่
บอกไปค่ะ
ฮะ
แล้วบ่ได้
มามามาเดี๋ยวเนี่ยเออนี่ อืม
กุมภา
<coughs> มาจะไป
อันนั้นปีใหม่นี่เอาเฮ้อแล้วบ่เด้
หดแล้ว
น้ำหอมนะ
หดแล้วมันก็แล่นไปเล่นเล่นน้ำหดเอา อ่า นี่น้อยเหนียว ฝนทำฝนทำ มานี่มึงนะ มาเออนี่มานี่เร็ว ได้ได้กินมันระยามเลยได้นี่
เบิกที่เอา หนูออกให้
หนูซิง
มากิน
กระแทกบนนู่นน่ะ เบิดแล้วเบิดแล้ว เออเบิดแล้ว อืม ทำไมสามคำเดือนสามแล้วนะไม่โคนเท่านี่ นะ ไอหมูเด้ง หมูตุนหมูตุนหมูตุนเนี่ยมามานี่มาเร็ว นะ อย่าดื้อแม่เฮ้ยฮะ บุมีกล้วยมาให้มั้ยนี่ ประเพณีขึ้นสามค่ำเดือนสาม ผูกแขนเขาแขนงัวแขนควาย ให้มันอยู่ดีมีแห้งนี่ ปลูกมัสโตนี่กินนะ หมูตุน
กูย่านมึงเรียกกู
เลียมันเลยไปยั้งเลียก็สิไปยั้ง
มันบอกกินมัน กุมภาตัวคือกินบะจักย่าไทยล่ะห่วยหมดแล้ว
อ่านี่ปีใหม่นี่ปีใหม่ น้องปีใหม่กับแม่มะลิ โตละ เกิดวันที่หนึ่งมกรา วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยังไม่ถึงเดือนเลย แข็งแรงมาก เป็นชาโลเล่น้อย อันนี้ สีหมอกสีหมอก สีหมอกยังยังเป็นสาวอยู่ ยังไม่ยังไม่เป็นสัตว์ มะลินี่เป็นได้ลูกหนึ่งแล้วลูกแรก ลูกตัวนี้ หมูปิ้ง หมูปิ้งมานี่เร็ว มามา มาเร็วนี่มานี่ กินอะไรนี่หมูปิ้งมาเร็วเร็วกินกินกิน หมูปิ้งลูกแม่จำปานี่ ถุงเงินตัวนั้น มามา กินอะไรกินอะไร ไป ไปหมูเด้งมาไปไปไป ไปไปทาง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  ไป ไปหมูปิ้ง อีแตนไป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  ทาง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 ไปไป ไปไปไป มามามา ไปทาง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 แว่จะไหน ไปทาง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  มาเร็วมาเร็วไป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  ไปไปไป ไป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 ออกไป อ่าทางเด้อทางเด้อนะ ทาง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 